สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อมนุษย์ต้องเผชิญกับความยากลำบากหลังจบสงครามโลก แต่จู่ๆอสูรยักษ์ที่เป็นดั่งพระเจ้าก็โผล่มา และเหยียบย่ำมนุษย์ราวกับสิ่งมีชีวิตที่ไร้ค่า พวกเขาจึงต้องลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องคนที่รักกับ Godzilla minus one เรื่องราวจะสนุกตื่นเต้น และซาบซึ้งขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับณเกาะโอดะวันสุดท้ายก่อนสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองเรืออากาศตรีโคอิชิ ชิกิชิมะ นักบินพลีชีพประจำเครื่องบินรบคามิคาเซ่ได้นำเครื่องบินมาจอดที่นี่ โคอิชิบอกกับโซซาคุที่เป็นทหารช่างว่าเครื่องบินเขาขัดข้อง จึงไม่สามารถพลีชีพเพื่อระเบิดเรือรบของฝ่ายข้าศึกได้ แต่โซซาคุตรวจสอบแล้วก็พบว่าเครื่องบินคามิคาเซ่ปกติดี ไม่มีตรงไหนเสียหายหรือขัดข้อง นั่นแปลว่าโคอิชิโกหก และเป็นทหารหนีทัพ ผมเข้าใจโคอิชินะ เพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว สงครามจบแล้ว ญี่ปุ่นเป็นฝ่ายแพ้ และทำไมเขาจะต้องพลีชีพด้วย โดยในขณะที่โคอิชิกำลังนั่งพัก เขาก็พบฝูงปลาทะเลน้ำลึกลอยมาเกยตื้น ต่อมาในคืนนั้น จู่ๆสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้น เพราะมีสิ่งมีชีวิตลึกลับขนาดยักษ์ บุกมาที่เกาะโอโด มันคำรามลั่นก่อนจะทำลายหอสังเกตการจนพังพินาศ คนท้องถิ่นเรียกมันว่าก็อตซิลล่า kaiju ยักษ์ที่มาจากใต้ทะเลลึก เหล่าทหารพากันเผ่นหนีเข้าไปหลบในบังเกอร์ โดยเครื่องบินคามิคาเซ่ติดตั้งปืนกล 20 มม.ไว้ โซซาคุจึงบอกให้โคอิชิวิ่งไปขึ้นเครื่อง และกระหน่ำยิงถล่มก็อตแต่โคอิชิกลัวจนตัวสั่น เขาไม่กล้าเหนี่ยวไกยิงใส่ก็อตเหล่าทหารในบังเกอร์จึงกระหน่ำยิงถล่มใส่ก็อตซิลล่า ก็อตคำรามลั่น มันเหยียบบังเกอร์จนเละ มันใช้ปากงับแล้วเหวี่ยงทหารทิ้ง เหล่าทหารโดนบดขยี้ โดนเหยียบ โดนตวัดหางฟาด จนสู่ขิตเป็นจำนวนมาก เช้าวันรุ่งขึ้น โคอิชิได้สติแล้วก็พบว่าก็อตซิลล่าไปแล้ว เหล่าทหารที่ประจำการบนเกาะโอโดะสู่ขิตเป็นจำนวนมาก มีแต่โซซาคุกับโคอิชิเท่านั้นที่รอดมาได้ หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง โคอิชิก็ปลดประจำการแล้วกลับมาที่บ้าน แต่พอมาถึงก็พบว่าบ้านของเขาโดนทิ้งระเบิดถล่มจนไม่เหลือซาก และพ่อกับแม่ก็สู่ขิตไปหมดแล้วด้วย ซูมิโกะที่เป็นเพื่อนบ้านกล่าวโทษโคอิชิว่าถ้าเขายอมพลีชีพขับเครื่องบินพุ่งชนเรือรบฝ่ายศัตรูแล้วก็ ลูกๆของเธอรวมถึงทุกคนในหมู่บ้านก็คงไม่โดนถล่มปรูพรมจนสู่ขิตไปแบบนี้โคอิชิไม่เหลือใครอีกแล้วในขณะที่เขาจมอยู่กับความเศร้าเธอคนนี้ก็โผล่มาเธอชื่อโนริโกะเธอมากับอากิโกะที่เป็นเด็กทารกโนริโกะกับน้องไม่ได้เป็นแม่กับลูกแม่แท้ๆของน้องตุยไปแล้วโนริโกะจึงรับเลี้ยงและคอยดูแลน้องตั้งแต่ตอนนั้นและเธอก็ขออยู่อาศัยกับโคอิชิด้วย1 ปีต่อมาการใช้ชีวิตหลังจบสงครามนั้นยากลำบากมากทุกคนต้องดิ้นรนเอาตัวรอดแต่ในที่สุดโคอิชิก็ได้งานทำแล้วเขาได้ทำงานบนเรือชินเซมารุเรือเก็บกวาดทุ่นระเบิดที่หลงเหลือจากสงครามโลกโดยสมาชิกบนเรือนั้นก็มีชิโร่โยชิและลุงโนดะที่เป็นอดีตนักพัฒนาอาวุธทางทะเลช่วงสงครามด้วยเรือเก็บกวาดทุ่นระเบิดมี2ลำคือเรือชินเซมารุและอีกลำชื่อไคชินมารุเรือทั้งสองได้รับมอบหมายให้เก็บกวาดทุ่นระเบิดจำนวน 60,000 ลูกที่ลอยอยู่ในทะเลให้หมดเกลี้ยงเรือทั้งสองจะใช้ใบมีดตัดสายทุ่นระเบิดให้ลอยขึ้นจากนั้นก็กระหน่ำยิงมันด้วยปืนกลจนระเบิดตุ้มเท่านี้ก็กำจัดมันได้โคอิชิขยันทำงานเพื่อโนริโกะกับอากิโกะจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นการทำงานเก็บทุ่นระเบิดแม้จะเสี่ยงอันตรายแต่ค่าตอบแทนก็ดีด้วยจนในที่สุดเขาก็มีเงินมาซ่อมแซมบ้านชีวิตของพวกเขาค่อยๆดีขึ้นโนริโกะเองเธอก็ได้งานทำแล้วเป็นงานเอกสารที่กินซ่าระหว่างที่ทั้งคู่ไปทำงานนั้นก็ฝากซูมิโกะให้ดูแลอากิโกะให้ต่อมาในปีเดียวกันนั้นที่เกาะปะการังบิกินี่ทัพเรือสหรัฐตรวจพบสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ยักษ์มันทำลายเรือรบสหรัฐจนพังยับเจ้าตัวที่ว่ามันคือก็อตซิลล่าและมันจะไปถึงเกาะญี่ปุ่นในอีกไม่ช้า1 ปีต่อมาในขณะที่เรือชินเซมารุกับไคชินมารุกำลังเก็บกวาดทุ่นระเบิดอยู่นั้นพวกเขาก็พบซากเรือรบสหรัฐที่โดนบีบอัดจนยับยุยี่ไม่ต่างกับกระป๋องโค้กที่โดนปี้โดยโคอิชิก็สังเกตเห็นปลาทะเลน้ำลึกลอยอยู่เต็มทะเลเลยด้วยนั่นแปลว่าก็อตซิลล่าอยู่แถวนี้พริบตาเดียวก็อตก็ทะยานขึ้นมางับเรือกวาดทุ่นระเบิดลำข้างๆจนพังพินาศและถ้าไม่รีบหนีล่ะก็เรือชินเซมารุจะเป็นรายต่อไปพวกโคอิชิเร่ง speed หนีสุดชีวิตโดยมีก็อตซิลล่าไล่เขมือบอย่างบ้าคลั่งโคอิชิทำการทิ้งทุ่นระเบิดใส่ก็อตซิลล่าจนระเบิดตุ้มแต่หนังมันหนามากก็อตไม่บาดเจ็บเลยสักนิดโคอิชิกระหน่ำยิงปืนกลถล่มซ้ำแต่ขนาดทุ่นระเบิดยังโจมตีมันไม่เข้าปืนกลแค่นี้จะไปทำอะไรมันได้โนดะกับชิโร่จึงช่วยกันโยนทุ่นระเบิดเข้าไปในปากก็อตซิลล่า จากนั้นโคอิชิก็ยิงถล่มซ้ำจนทุ่นระเบิดระเบิดตุ้มแตกกระจายเต็มปากก็อตซิลล่าแน่นิ่งไปแล้ว แต่ไม่นานนัก แผลมันก็หายเองได้ อย่างกับมันเป็นอมตะยังไงอย่างนั้น และในขณะที่พวกโคอิชิกำลังจะโดนเขมือบนั้น เรือลาดตระเวนหนักทาคาโอะก็โผล่มาช่วย เรือทาคาโอะกระหน่ำยิงหัวรบถล่มใส่ก็อตก็อตจึงเปลี่ยนเป้าหมาย มันพุ่งเข้าหาทาคาโอะแล้วทะยานขึ้นไปบดขยี้ เรือทาคาโอะพยายามยิงสู้ แต่ก็โดนสวนกลับด้วย Atomic Breath จนแหลกเป็นชิ้นๆ ก็อตคำรามลั่นก่อนจะดำหายลงไปใต้ทะเลลึก เวลาต่อมาก็อตซิลล่ากำลังว่ายตรงไปที่อ่าวโตเกียว และได้ชนเข้ากับทุ่นระเบิดที่กองทัพเรือเตรียมไว้ แต่มันก็ไม่บาดเจ็บเลยสักนิด ทางการวิทยุบอกประชาชนว่า ตอนนี้ก็อตซิลล่าขึ้นฝั่งแล้ว มันบุกไปถึงย่านกินซ่า และขอให้ประชาชนทุกคนรีบอพยพเร็วเข้า ในขณะที่อากิโกะกำลังนั่งรถไฟไปทำงานนั้นก็อตซิลล่าก็โผล่มา แค่มันเดินหนึ่งก้าวพื้นถนนก็แตกกลายเป็นแผ่นดินแยก ก็อตอ้าปากงับรถไฟที่อากิโกะนั่ง จนรถไฟแหลกเป็นชิ้นๆ โชคดีมากที่อากิโกะตกลงไปในแม่น้ำ เธอจึงไม่เป็นอะไรมาก แม้ก็อตซิลล่าจะตะกุยตึกอยู่ตรงหน้า แต่เหล่านักข่าวก็ยังถ่ายภาพ บรรยายข่าวและออกอากาศอย่างกระชั้นชิด ก่อนจะโดนก็อตตวัดหางฟาด จนตึกถล่มตกลงมาตุยยกตี้ ในขณะที่ก็อตกำลังเหวี่ยงหางฟาดตึกจนถล่มลงมาเหมือนโดมิโน กองทัพก็มาถึงและกระหน่ำยิงถล่มใส่ก็อตแต่ก็อตซิลล่าก็ไม่บาดเจ็บเลยสักนิด ประกายแสงสีฟ้าเปล่งออกมาจากครีบบนแผ่นหลัง ราชาอสูรยักษ์ชาร์จพลังจนเต็ม max แล้วสวนกลับด้วยลำแสง Atomic Breath ที่มีพลังทำลายล้างราวกับระเบิดนิวเคลียร์ที่ทรงพลังที่สุดในโลก อากิโกะผลักโคอิชิเข้าไปในซอกตึกเพื่อช่วยชีวิตเขา ส่วนตัวเธอนั้นปลิวหายไปกับแรงระเบิดแล้ว หลังจากทำลายกรุงโตเกียวจนแหลกเป็นเศษซากก็อตซิลล่าก็เดินกลับลงทะเลไปแล้ว การบุกทำลายล้างของก็อตซิลล่าส่งผลให้มีคนตุยและบาดเจ็บกว่า 30,000 ชีวิต และบ้านเรือนอาคารกว่า 20,000 หลังถูกทำลายราบ กรุงโตเกียวเต็มไปด้วยกัมมันตรังสีที่ถูกปล่อยออกมาจากตัวก็อตโดยกองทัพไม่สามารถใช้ยุทโธปกรณ์ต่อสู้กับก็อตซิลล่าได้อย่างเต็มที่ เหตุเพราะเพิ่งสิ้นสุดสงครามโลก การเคลื่อนไหวทางทหารใดๆก็ตาม อาจเป็นชนวนเหตุก่อให้เกิดสงครามขึ้นอีกครั้ง หน่วยปฏิบัติการพิเศษที่เปิดรับประชาชนจึงถูกก่อตั้งขึ้น เพื่อหาทางกำจัดก็อตซิลล่า เห็นได้ชัดว่าระเบิดนิวเคลียร์ที่เป็นอาวุธที่รุนแรงที่สุดของมนุษย์ทำอะไรก็อตไม่ได้ ลุงโนดะอดีตนักพัฒนาอาวุธทางทะเลจึงเสนอให้ลองใช้แก๊สฟรีออน เพราะแก๊สชนิดนี้มีสรรพคุณทำให้เกิดความเย็นและก่อให้เกิดมวลแรงดันหนาแน่น แผนคือหลอกล่อก็อตซิลล่าไปยังอ่าวซากามิที่มีระดับความลึกเกิน 1,500 เมตร จากนั้นก็ใช้สลิงผูกท้ายเรือรบทั้งสองลำตามภาพ เป็นสายสลิงที่ติดตั้งท่อปล่อยแก๊สฟรีออนไว้ และให้เรือรบแล่นวนรอบตัวก็อตเพื่อใช้สลิงมัดตัวก็อตซิลล่า จากนั้นก็ปล่อยแก๊สฟรีออนใส่ตัวก็อตมันจะก่อให้เกิดแรงดันมหาศาล บีบอัดก็อตให้จมลงไปในทะเลอย่างฉับพลัน ก็อตจะไม่สามารถต้านทานแรงดันที่มหาศาล และมันจะต้องสู้ขิดแน่ๆ และถ้าก็อตยังทนได้ เราก็มีแผน B เตรียมไว้ เราได้ทำการติดตั้งบอลลูนลอยน้ำไว้ในท่อปล่อยแก๊ส เราจะปล่อยบอลลูนออกมา เพื่อดึงตัวก็อตให้ขึ้นสู่ผิวน้ำอย่างฉับพลันอีกครั้ง ก็อตจะต้องทนรับกับแรงดันมหาศาลที่เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันสุดขั้วถึง2ครั้ง มันจะต้องสู้ขิดแน่ๆ ทุกคนเชื่อว่าแผนนี้จะต้องกำจัดก็อตได้ และมีอีกอย่างที่ลุงโนดาเตรียมไว้ มันคือเครื่องบินรบชินเดน นวัตกรรมการทำสงครามทั้งหมดในยุคนั้น ถูกอัดแน่นอยู่ในเครื่องบินลำนี้ แถมมันยังถูกพัฒนาเพิ่มหลังจบสงครามอีกด้วย มันมีความเร็วถึง 400 นอต ติดตั้งปืนกล 4 กระบอก และคนที่จะขับเครื่องบินลำนี้ได้ มีแต่โคอิชิที่เป็นอดีตนักขับเครื่องบินคามิคาเซ่ เวลาต่อมาในที่สุดก็อตซิลล่าก็โผล่มาแล้ว และมันจะมาถึงร่องสมุทรซากามิพรุ่งนี้ตอนเที่ยงเที่ยง นั่นแปลว่า 8 โมงเช้าทุกหน่วยจะต้องเข้าประจำตำแหน่งเตรียมพร้อมรบ ในคืนนั้นโคอิชิก็ได้บอกลาอากิโกะส่งเธอเข้านอนเป็นครั้งสุดท้าย เพราะเขารู้ดีว่าศึกครั้งนี้เขาอาจจะไม่รอด โคอิชิฝากจดหมายและเงินจำนวนหนึ่งให้ซูมิโกะที่เป็นเพื่อนบ้าน เพื่อขอให้เธอดูแลอากิโกะแทนเขาด้วย อีกด้านหนึ่งหน่วยลาดตระเวนตรวจพบก็อตซิลล่ามันมาเร็วกว่าที่คิด และมันกำลังขึ้นฝั่งแล้วด้วย แผนหลอกล่อก็อตไปที่ร่องสมุทรซากามิพังไม่เป็นท่า แต่แล้วทันใดนั้นโคอิชิก็โผล่มาพร้อมเครื่องบินชินเดนเขาบอกให้ทุกหน่วยรีบไปประจำตำแหน่งที่ร่องสมุทรซากามิ เขาจะหลอกล่อก็อตซิลล่าไปให้ โคอิชิบินเข้าประชิด และกระหน่ำยิงปืนกลถล่มก็อตมันทำให้ก็อตโมโหจนคลุ้มคลั่ง มันจึงเดินลงทะเลและไล่ตามโคอิชิอย่างบ้าคลั่ง ก็อตชาร์จพลังจากแผ่นหลัง แล้วปล่อย Atomic Breath ทำลายเรือรบที่อยู่ตรงหน้า มันเป็นไปตามแผนที่วางไว้ กว่าก็อตจะปล่อย Atomic Breath ได้อีกครั้ง เรือรบทั้งสองลำที่ติดตั้งสายเคเบิลก็พุ่งเข้าประชิด แล่นวนรอบตัวก็อตเพื่อใช้สายเคเบิลที่ติดตั้งท่อปล่อยแก๊สฟรีออนตวัดรัดตัวมันไว้ จากนั้นก็ทำการปล่อยแก๊สเพื่อบีบอัดตัวก็อตให้ดิ่งลงสู่ร่องสมุทรซากามิก็อตโดนแรงบีบอัดกดลงไปลึกถึง 1,550 เมตร แต่มันก็ยังไม่ตุย โนดะจึงไม่รอช้า เขาทำการปล่อยบอลลูนลอยน้ำที่ติดตั้งไว้ในท่อปล่อยแก๊สเพื่อกระชากตัวก็อตให้ขึ้นสู่ผิวน้ำอย่างฉับพลันอีกครั้งก็อตโดนแรงดันมหาศาลบีบอัดจนร่างกายแทบจะแหลกเป็นชิ้นๆแต่แล้วสายสลิงก็เกิดขัดข้อง มันค้างอยู่ที่ 800 เมตร เรือรบสองลำไม่สามารถดึงก็อตขึ้นสู่ผิวน้ำได้ ขืนเป็นแบบนี้ไม่นานบาดแผลของก็อตก็จะหาย และแผนการนี้ก็จะล้มเหลวไม่เป็นท่า แต่แล้วในขณะที่ทุกคนกำลังสิ้นหวังนั้น เรือประมงของเหล่าชาวบ้านก็โผล่มาช่วย เรือทุกลำช่วยกันดึงตัวก็อตซิลล่าขึ้นสู่ผิวน้ำ แม้จะบาดเจ็บสาหัสมาก แต่ก็อตก็เตรียมจะปล่อย Atomic Breath อีกรอบ ถ้ามันปล่อย Atomic Breath ได้ เราได้ตุยกันยกตี้แน่ๆ แต่แล้วทันใดนั้นโคอิชิก็ขับเครื่องบินชินเดนพุ่งเข้าไปในปากก็อตซิลล่า เครื่องบินชินเดนบรรทุกหัวรบมาด้วย มันจึงระเบิดอัดใส่ปากก็อต ก็อตซิลล่าแหลกเป็นชิ้นๆ และจมลงสู่ใต้ก้นทะเลลึก ส่วนโคอิชิเขาดีดตัวออกมาได้ ก่อนที่เครื่องบินจะระเบิดใส่ปากก็อตในที่สุดทุกคนก็กำจัดก็อตซิลล่าได้ เวลาต่อมาก็มีจดหมายมาแจ้งข่าวว่าโนริโกะยังมีชีวิต เธอนอนพักอยู่ที่โรงพยาบาล มันทำให้โคอิชิดีใจมาก ในที่สุดทั้งสามก็ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแล้ว ก็จบกันไปแล้วครับกับ Godzilla minus one เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆ ก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย